ฝึกผู้ชายหลั่งเร็วให้ช้าขึ้น
สนับสนุนโดย Passion Plus อารมณ์ดี ผิวดี จบที่ Passion Plus
สวัสดีครับ trainervic นะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมทุกคนเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเทคนิคพิเศษในการแก้ปัญหานะครับ โดยเฉพาะสาวๆที่เจอแฟนหรือผู้ชายที่เสร็จเร็ว เสร็จเร็วในที่นี้ต้องกี่นาที หรือกี่วินาทีถึงจะเป็นปัญหานะครับ ผมบอกไว้เลยว่าผู้ชายคนไหนที่ถึงจุดสุดยอดภายใน สาม นาทีหรือก่อนนั้นนะฮะ ถือว่าเป็นปัญหาการเสร็จเร็วนะฮะ ปกติเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์ของคนเราเนี่ยถ้าจะทำให้ผู้หญิงเสร็จและมีความสุขทั้งสองฝ่ายเนี่ยระยะเวลาในการมีเพศสัมพันธ์นับตั้งแต่สอดใส่นะฮะควรจะเริ่มต้นที่ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะฮะถ้าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเนี่ยจะถือว่าเป็นระยะเวลาปกติและกำลังดีแต่ถ้าแฟนของใครเนี่ยเสียบเข้าไป หนึ่ง นาทีเสร็จเลยหรือบางคนพอเสียบไปปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม โป๊ะแตกนะฮะอันนี้แปลว่ามีปัญหาอย่างหนักบางคน สิบ วินาทีบางคน สิบห้า วินาทีบางคน สามสิบ วินาทียังไงก็แล้วแต่ถ้ามันไม่เกิน หนึ่ง นาทีแล้วเสร็จต้องแก้ไขแล้วนะครับอันนี้คือถือว่าผิดปกติยิ่งถ้าใครแบบเป็นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่คบกันใหม่ๆแล้วมีเซ็กกันมาตั้งแต่ครั้งแรกก็เสร็จเร็วผ่านมาสามปีก็ยังเสร็จเร็วอยู่เนี่ยคุณต้องเตือนสติแฟนคุณละหรือผู้ชายของคุณแล้วว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นปัญหานะคุณเสร็จเร็วเนี่ยคุณรู้ไหมว่าฉันก็ไม่เสร็จแต่เสร็จเร็วเนี่ยมันแก้ไขได้เราจะต้องมาฝึกไปด้วยกัน สองสาม ปีที่แล้วผมเคยทำคลิปหนึ่งสอนให้ผู้ชายฝึกแก้ปัญหาการหลั่งเร็วด้วยตัวเองเนี่ยถ้าหนุ่มๆคนไหนดูอยู่หรือถ้าสาวๆดูอยู่แล้วผู้ชายเขาเขินเขาไม่อยากให้คุณทำให้เขาอยากให้ทำด้วยตัวเขาเองเนี่ยเดี๋ยวไลน์มาถามผมได้ใน ไลน์ แอท trainervic นะครับบอกว่าขอคลิปวิธีที่ผู้ชายฝึกกั้นการเสร็จเร็วหรือฝึกควบคุมการหลั่งด้วยตัวเองอันนี้ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วแต่คลิปนี้ผมจะมาสอนให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายทำนะฮะบางทีเราอาจจะใช้การละเล่นนี้มาควบคุมการหลั่งให้ผู้ชายก็ได้นะครับฝรั่งเขาจะเรียกว่า cum control cum control เนี่ยส่วนใหญ่คนจะเอามาเล่นกันในในเรื่องการมีเซ็กแล้วมันจะทำให้การมีเซ็กเนี่ยสนุกขึ้นตื่นเต้นขึ้นนะครับวิธีง่ายๆเลยคุณอาจให้ผู้ชายของคุณเนี่ยยืนอยู่ก็ได้นั่งอยู่ก็ได้หรือนอนอยู่ก็ได้แล้วก็มีข้อแม้ว่าให้เขาเอามือไว้ข้างหลังนะครับระหว่างที่คุณทำให้เขาเนี่ยห้ามให้เขาเอามือมาจับน้องเคเขาด้วยตัวเองนะครับแล้วคุณก็เป็นผู้กำหนดนะฮะสมมุติคุณเป็นคนใช้มือให้เขาเนี่ยใช้มือทำให้เขาไปเรื่อยๆทำให้เขาไปเรื่อยๆพอเขาจะเสร็จให้เขาบอกนะเราต้องตกลงกับเขาก่อนนะว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะ cum control นะเราจะควบคุมการหลั่งคุณนะดังนั้นคุณห้ามปล่อยเสร็จนะถ้าคุณใกล้เสร็จหรือคุณเสียวมากๆแล้วให้คุณบอกฉันนะฉันจะได้หยุดทำเนี่ยเราตกลงกันแบบนี้ก่อนอ่ะพอคุณเริ่มทำครั้งที่หนึ่งทำทำไปพอผู้ชายบอกโอ้ยจะเสร็จจะเสร็จคุณหยุดอ่ะหยุดแป๊บหนึ่งให้เขาได้พักหายใจประมาณสักสิบวิแล้วพอเขาเขาหายที่จะเสร็จแล้วคุณทำต่อพอคุณทำต่อแล้วเขาบอกเอ้ยจะเสร็จจะเสร็จให้คุณหยุดอีกทำทำหยุดหยุดแบบนี้นะครับแต่ให้มันต่อเนื่องกันนะไปสักประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีค่อยปล่อยให้เขาเสร็จแล้วคุณฝึกอย่างเงี้ยบ่อยๆวันไหนว่างก่อนมีเซ็กกันคุณเล้าโลมกันเนี่ยแล้วคุณเล่นกิจกรรมแบบเนี้ยเล่น cum control แบบเนี้ย บ่อยๆนะฮะร่างกายผู้ชายก็จะเริ่มปรับตัวแล้วเกิดความเคยชินนะครับต่อไปปุ๊บพอนานๆเข้าไปเนี่ยเขาก็จะยืดระยะเวลาในการหลั่งได้นะฮะเพราะว่ามันเกิดจากการฝึกวิธีการฝึกเนี่ยมันใช้ได้หลายแบบเลยใช้มือก็ได้ใช้ปากก็ได้หรือใช้น้องสาวก็ได้แต่ขั้นแรกผมอยากให้เริ่มจากการใช้มือก่อนเพราะมันควบคุมได้ง่ายที่สุดอันเนี้ยถ้าคุณอยากจะรู้ท่าทางหรือวิธีการโดยละเอียดนะครับผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Advance นะครับมีบทเรียนหนึ่งจะสอนเรื่อง Cum Control นะฮะเป็นวิธีการที่ให้ผู้หญิงไปควบคุมการหลั่งให้ผู้ชายไม่ใช่เป็นแบบสาระหรือเครียดนะฮะแต่เป็นการละเล่นเนี่ยเป็นเหมือนเกมอะเราอาจจะคิดเกมขึ้นมาว่าเรากับเขาสนุกกันด้วยการเล่นเกมแต่เกมเนี่ยเป็นเกมที่จะช่วยให้ผู้ชายควบคุมการหลั่งได้นะฮะอยากเรียนแบบลงลึกอยากแก้ปัญหาแบบลงลึกเนี่ยทักผมมาได้ที่ ไลน์ แอท trainervic แล้วบอกว่าอยากเรียนคอร์ส Bed Advance นะครับและมีรีวิวจากผู้หญิงที่เรียนไปแล้วด้วยนะฮะเขาบอกเอาบทเรียนนี้ไปใช้กับแฟนแฟนชอบมากและพอทำบ่อยๆเนี่ยหนึ่งเดือนผ่านไปสองเดือนผ่านไปปรากฏว่าผู้ชายเริ่มดีขึ้นจากที่แบบว่าหนึ่งนาทีเสร็จสองนาทีเสร็จนะฮะกลายเป็นแบบสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีในการร่วมรักแล้วมันทำให้ความสุขของคุณกับเขามันยาวนานขึ้นอย่าลืมสนใจอยากเรียนรู้อยากพัฒนาตัวเองอยากแก้ปัญหาความรักนะครับทักผมมาที่ ไลน์ แอท trainervic ได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับ